อะไร หึ อะไร ไหนตรงไหนเอ้า อ๋อในนี้เหรอ <laughs> ทำไมรู้ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ แมสป้า เอาดูซิมีอะไร ไหน อ๋อในนี้เหรอ โอ้ทำไมรู้อ่ะ อ๋อ ทำไมมะลิรู้ เอานั่งลง รู้ดี ทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อน เอามือให้ป้าก่อน ข้างไหน ข้างนี้ เอ้ยโอ้ไม่ถึงนะข้างนี้ เอ้ยเอาข้างนี้ด้วย เอาใหม่อีกข้างหนึ่งไม่ถึง มันไม่ถึงป้าเนี่ย มาบน ไปเอาไปเข้าห้องเลย ไป โอ้ย <laughs> เปิดห้องด้วย ทางนี้ลูก
เก็บจานเก็บอะไรบ้าง